ครับสวัสดีครับครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณสะพานน้ำตกวังแสนดีนะครับ จากที่รายงานไปเมื่อเวลา 22 นาฬิกาตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ปริมาณน้ำก็ยังคงเดิมนะครับ จากเวลา 22 นาฬิกาแต่ว่ามีการไหลเอื่อย แล้วก็ขึ้นมาเล็กน้อยเพียงเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าระยะห่างนะครับของระดับน้ำกับตลิ่งก็อยู่ราวๆประมาณ 2 เมตรนะครับแต่เมื่อกี้นะครับมีพี่น้อง ชาวตำบลหนองลีบอกว่าในส่วนของลำพญากลางนะครับ มีระดับน้ำที่สูงขึ้นนะฮะก็ระดับน้ำจากคลองลำพญากลางตะพานหินนะครับ ก็จะมารวมกันที่ บริเวณสามแยกของสะพานน้ำตกวังแสนดีก็คือตรงบริเวณน้ำตกวังแสนดีนะครับ มารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ ปกติแล้วนะฮะในส่วนของปัจจัยในเรื่องของการท่วมนะครับของตำบลหนองลีก็คือบริเวณนี้นะครับ ถ้าบริเวณนี้ น้ำในคลองลำพญากลางนะครับ หนุนเข้ามาแล้ว ไม่สามารถคลองลำที่ไม่สามารถไปได้เนี่ยก็จะเอ่อขึ้นแล้วก็ดันไปที่ตลาดหนองลีนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้ไปจนถึงฝายหนองลีเนี่ยประมาณ 3 กิโล เพราะฉะนั้นนะครับบริเวณนี้จะเป็นจุดสำคัญที่สุดนะครับ ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าน้ำจะท่วมหนองลีหรือไม่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับมีระยะห่างอยู่ราว 2 เมตร ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ ก็คงจะได้รายงานกันไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามข่าวลำสุทธิ ติดตามทีมงานคนรักบ้านเกิดนะครับ ไปเรื่อยๆ จะติดตามสถานการณ์ให้กับพี่น้องประชาชน ชาวตำบลหนองลีชาวอำเภอลำทิต่อไปนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าเราก็จะมารายงานกันอีกนะครับ สำหรับในส่วนของการรายงานตรงนี้นะครับ ก็คงจะ รายงานในช่วงต่อไปก็จะมีทีมข่าวลำสุทธินะครับ ที่จะวนเวียนดูในเรื่องของสถานการณ์น้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการแจ้งข่าวไปเรื่อยๆนะครับ